เวลาอยู่บ้านของครีมนะคะ นอกจากจะ stream เกมสนุกๆแล้วก็คือการสั่งอาหาร Delivery อร่อยๆมาทานนั่นเองค่ะ นี่จากร้าน Eat Vian นั่นเองนะคะ ผักเยอะมากกินยังไงก็ไม่อ้วนหรอกนี่นะคะ มาใส่ คือทุกคนน้ำลายไหลแล้วแหละครีมจะทำการแยกขยะก่อนนั่นเองค่ะ คือจะไว้ใส่เศษอาหารค่ะทุกคน พลาสติกเปื้อนนะคะ พลาสติกที่เปื้อนพวกเศษอาหารแล้วนะคะ สามารถนำไปล้างแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ เพื่อเข้าร่วมโครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญ เมื่อคุณหมุนเวียนค่ะ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะ เขาจะนำไปรีไซเคิลค่ะ เป็นชุด พี พี อี ค่ะ ให้คุณหมอช่วงโควิดนี้ด้วยค่ะแทนเอมก็จะเป็นพลาสติกที่ไม่เปื้อนนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นขยะที่พร้อมใช้งาน พร้อมรีไซเคิลนะคะ แล้วก็พร้อมนำไปเป็นพลังงานอื่นๆค่ะ สร้างสรรค์โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม